วันนี้จะมาปลูกหอมแดงกันนะคะ ทำแปลงก่อนนะเพื่อนๆหินค่ะแถวนี้นะ แต่พูดถึงการทำแปลงหอมแดงก็ไม่ต้องขุดลึกเท่าไหร่ค่ะ พอประมาณนี้แหละได้อยู่ เพราะว่ารากหอมแดงเขาไม่ได้ลึกเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำแบบง่ายๆ ง่ายๆสบายๆ ปลูกสักสองแปลงเนาะเพื่อนๆ ฟังเสียง <laughs> รองพื้นก่อนเลยเพื่อนๆ ทำแปลงเสร็จรองพื้นเลยค่ะ ปลูกเอาไว้กินเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำแบบง่ายๆไม่ต้องทำให้ยากค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็ปลูกเลย อันนี้จะเป็นหอมหัวค่อนข้างใหญ่หอมแขกเนาะแต่บ้านเราเรียกหอมแขกมีรากแล้วเห็นไหมคะ อันนี้เราจะปลูกแปลงหนึ่งอีกแปลงหนึ่งเราจะปลูก หอมบัวแบ่งเนาะหอมเล็ก อันนี้เป็นหอมใหญ่นะคะ ปลูกไปเลยค่ะ ปัดอย่างนี้เลย นี่ปักอย่างนี้เลย ปลูกห่างๆกันหน่อยเนาะ นี่ นี่มีสองกีบ ห่างๆหน่อย ต้นใหญ่ค่ะ <coughs> หอมแขกจะต้นใหญ่ อืม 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 นี่ เราจะปลูกสองชนิดนะคะ อันนี้เป็นหอมหอมหัวใหญ่ๆนะคะหอมแดงหัวใหญ่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงหัวเล็กเนาะ หอมบัวแบ่งเนาะเพื่อนๆหัวจะเล็กลงมาค่ะ เราจะปลูก เราจะปลูกสองแปลง แปลง หอมใหญ่หัวใหญ่แปลงหนึ่ง หอมหัวเล็กแปลงหนึ่งเนาะเพื่อนๆทำง่ายๆเนาะ ไม่ต้องทำให้ยาก ทำยากมันจะเหนื่อย ทำง่ายๆ ปักลงไป ไปเอาน้ำมารดก่อน เสร็จแล้วก็รดน้ำเลย เดี๋ยวก็งอกค่ะเพื่อนๆปลูกง่ายค่ะหอมแดงไม่ยาก ทำง่ายๆเนาะปลูกง่ายๆเนาะ เสร็จแล้ว แป๊บเดียว โอเคเพื่อนๆคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะคลิปนี้พามาปลูกหอมแดง คลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย